อันนี้คืออ่านแล้วใช่ไหม สำหรับแลบการสะท้อนเนาะ อุปกรณ์คือตอนนี้คือเราเซตไว้เรียบร้อย หม้อแปลงไฟฟ้าโวลต์ต่ำ ต่อเข้ากับ
หลอดไฟ
หลอดไฟนะ ซึ่งตอนนี้เราเซตไว้ที่ เราต่อไว้ที่ 0 โวลต์ แล้วก็ 12 โวลต์ คือแม็กซ์สุดละ แต่เวลาที่พวกเราทำการทดลองจริง ถ้าสมมติว่ามันมืดกว่านี้ เราจะใช้แค่ 8 โวลต์ก็ได้ ความสว่างของหลอดไฟของเราก็ประมาณนี้ แต่ตอนนี้คือเราเซตไว้ที่ 12 โวลต์เนาะ เพราะห้องเรามันไม่มืดนะ อันนี้เราก็จะต่อคานกำเนิดคลื่นเข้ากับเวฟเจนเนาะ ซึ่งมันสามารถปรับความถี่ได้ นั่นแสดงว่าเวลาที่พวกเราทำการทดลอง พวกเราต้องเซตก่อนว่าไอ้รูปหน้าคลื่นที่พวกเราทำเนี่ย มันชัดหรือยังเนาะ อ่ะ แลบสะท้อนขอตัวช่วยหน่อย อ่ะ ขอตัวช่วยหน่อย มา ในส่วนของประเด็นปัญหากับจุดประสงค์ สมมติฐาน ตัวแปรต้น ตัวแปรตาม อันนี้คือพวกเราไปอ่านแล้วก็เคลียร์ให้เรียบร้อยเนาะ อันนี้เราจะอธิบายในส่วนของการเซตอุปกรณ์ ว่าเราจะวางอุปกรณ์แบบไหน ซึ่งถ้าเราดูจากวิธีการทดลองในข้อแรกเนี่ย เขาให้เราใช้แผ่นกั้นหน้าตรงนะ วางแผ่นกั้นหน้าตรง ตรงกลางบริเวณถาดคลื่น โดยให้ทำมุม 30 องศากับแนวคานกำเนิดคลื่น แล้วก็ทำให้เกิดคลื่นหน้าตรง ดังนั้นถ้าดูวิธีการทดลองในข้อ 1 เนี่ย ตอนเนี้ยคานกำเนิดคลื่น เราจะเอาแค่คานกำเนิดคลื่นแตะผิวน้ำนะ แสดงว่าถ้าเราเอาแค่คานกำเนิดคลื่นแตะผิวน้ำ คลื่นที่เราได้ก็จะเป็นคลื่นหน้าตรงเรียบร้อยเนาะ วางแผ่นกั้นลงไป ตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเราวางแผ่นกั้นในลักษณะแบบเนี้ย เราวางแผ่นกั้นในลักษณะแบบเนี้ยนะ เราจะได้ว่าหน้าคลื่นจากแหล่งกำเนิด มันขนานกับแผ่นกั้นเนาะ ถ้าเราจะดูว่าหน้าคลื่นของเรามันชัดหรือยัง เราลองเปิด wave generator ถ้าเราเพิ่มความถี่สังเกตเนาะว่า ระยะห่างระหว่างหน้าคลื่นของเรามันก็จะแคบ เวลาเราทำการทดลอง รูปที่ได้จากการทดลองของเรามันก็จะไม่ค่อยชัดนะ ดังนั้นพยายามโฟกัสตรงนี้ ตรงบริเวณเนี้ย คือตรงบริเวณที่มันเกิดการสะท้อนของคลื่นเนาะ เนี่ย คลื่นตกกระทบ คลื่นสะท้อน แต่ในกรณีเนี้ยเราให้หน้าคลื่นขนานกับแผ่นกั้นอยู่ ดังนั้นคลื่นที่มันสะท้อนออกมา มันก็จะขนานกับแผ่นสะท้อนด้วย ดังนั้นตรงบริเวณเนี้ยมันจะเกิดการรวมกันของคลื่นสองลูก ก็คือคลื่นตกกระทบกับคลื่นสะท้อนเนาะ แต่ในการทดลองของเราเนี่ย เรามีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะหาความสัมพันธ์ระหว่างมุมตกกระทบกับมุมสะท้อน ดังนั้นเราจะวางทำมุม ซึ่งตอนนี้ยกตัวอย่างเนาะ เราวางทำมุม อันนี้ก็คือตัวที่วัด เราวัดไปแล้ว อันนี้คือแนวของคานกำเนิดคลื่น อันนี้คือแนวของแผ่นกั้น แนวของแผ่นกั้นที่เราจะวางทำมุม ซึ่งตอนนี้ในรูปของเรานี่คือ 60 องศานะ ดังนั้นเราจะวางแผ่นกั้นทำมุม 60 องศาอ่ะปรับแผ่นกั้นค่ะ ปรับแผ่นกั้นให้เงาของแผ่นกั้นทับกับแนวนี้ แนว 60 องศาที่เรา ทับหรือยัง อ่ะดู ทับยัง ปรับให้เงาของแผ่นกั้นเนี่ย อยู่ในแนวเดียวกันกับไอตัวเส้นที่เราวาดไว้นะ สังเกตว่านี่คือแนวของหน้าคลื่นตกกระทบ แสดงว่าตอนนี้หน้าคลื่นตกกระทบมันทำมุม 60 องศากับแผ่นกั้น สิ่งที่เราอยากได้ก็คือ แนวของหน้าคลื่นสะท้อนที่มันสะท้อนออกมาเนี่ย มันทำมุมกับแผ่นกั้นเท่าไหร่ ขอไม้บรรทัดหน่อยค่ะ ไม้บรรทัด ดินสอด้วย นั่นตอนนี้เราจะเห็นว่าไอ้คลื่นของเรามันไม่นิ่งอะทำยังไงเราจะได้มองเห็นรูปคลื่นชัดหนึ่งอะสมัยนี้เนาะเราใช้รูปคลื่นที่มัน เราใช้โทรศัพท์ที่มันถ่ายรูปชัด ชัดๆหน่อย วางแนวของ อันนี้คือไม้บรรทัดตัวนี้ก็คือแนวของหน้าคลื่นนะแนวของหน้าคลื่นที่มันสะท้อนออกมาจากแผ่นกั้น สมมติเราวางแล้วเรียบร้อยเราดูจากรูปเราเห็นว่าไอแนวของหน้าคลื่นเนี่ยมันอยู่ในแนวเดียวกันกับไม้บรรทัดที่เราทาบไว้พอดีตรงนี้วาดไม่ตรง so sorry นะสมมติมันอยู่ในแนวนี้เนาะเราก็วาด วาดปึ๊บแสดงว่าสิ่งที่เราได้ อันนี้คือหน้าคลื่นสะท้อน อันนี้คืออะไร หน้าคลื่นตกกระทบเนาะ มุมตัวนี้ก็คือมุมระหว่างหน้าคลื่นตกกระทบกับแผ่นกั้นหรือแผ่นสะท้อนของเราเนี่ย สิ่งที่เราอยากได้คือ เราเปลี่ยนมุมไอ้ตรงนี้แล้วเรียบร้อยเนี่ย มุมตรงนี้มันเปลี่ยนไหม มันเปลี่ยนไปเป็นเท่าไหร่ อันนี้คือตัวที่เราจะหา มุมเซตาตรงนี้ว่ามันเท่ากับเท่าไหร่ นั่นแสดงว่าเวลาที่พวกเราทำการทดลอง รูปหน้าคลื่นที่เราวาดมาเนี่ย มันต้องชัดนะ ลากเส้นแทนแนวของหน้าคลื่นมาสักหนึ่งเส้นพอเพื่อที่จะวัดมุมเนาะ อีกรูปหนึ่งที่เราแนบในการทดลองก็จะเป็นรูปของหน้าคลื่นณขณะที่มันเกิดการสะท้อน เท่านี้สำหรับแบบนี้นะ แล้วเราก็เปลี่ยนแผ่นเนี้ยไป 3 แผ่น คือมุม 30 45 และ 60 นั่นเองเนาะ โอเคแหละสะท้อนจบ เดี๋ยวจบก่อนสำหรับการหักเหของคลื่นน้ำเนาะ จุดประสงค์ตามนี้เขาให้เราทำการทดลองเพื่อที่จะดูทิศ ทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นตกกระทบคลื่นหักเหแล้วก็ดูความยาวคลื่นของคลื่นตกกระทบกับคลื่นหักเหซึ่งในการทดลองเนี้ยเราใช้คลื่นหน้าตรงเหมือนเดิมดังนั้นเมื่อเราใช้คลื่นหน้าตรงลักษณะการเซตก็จะเหมือนการสะท้อนเมื่อกี้ก็คือเราจะใช้คานกำเนิดคลื่นแตะผิวน้ำนะรูปหน้าคลื่นที่เราได้จะเป็นหน้าคลื่นตรงเนาะแล้วทีนี้ให้ดูทิศและความยาวคลื่นในกรณีที่เราวางรอยต่อขนานกับหน้าคลื่นและไม่ขนานหน้าคลื่นเดี๋ยวเราจะดูในกรณีที่มันขนานหน้าคลื่นก่อนวางกระจกใส่ลงไป
กระจก3แผ่นนะนี่นะ
3แผ่น
3แผ่น
ทำไมเราใช้3แผ่นเพราะเราจะให้ความลึกของน้ำเนี่ยต่างกันมากหน่อยเนาะรูปหน้าคลื่นที่เราได้จากการทดลองมันถึงจะชัด ซึ่งที่จริงถ้าสมมุติว่าเราเซตอุปกรณ์เนาะเราต้องให้ไอตัวแผ่นกระจกเนี่ยเขาเรียกอะไรนะอยู่เขาบอกว่าอะไรอยู่ใต้ผิวน้ำ1 ถึง 2 มิลก็ประมาณนี้เอาเลื่อน
อย่าแม่
เซตค่ะ
ทำไมทำอย่างนี้กันเนาะนี่นะครับ
อันนั้นก็ประมาณนะ1 ถึง 2 เซนไอ1 ถึง 2 มิลนะคะอันนี้มันจะยากหน่อยเวลาเราใช้แผ่นกระจกหลายแผ่นคือเวลาทำการทดลองและแผ่นกระจกของเรามันจะเลื่อนดังนั้นเราต้องปรับให้มันอยู่ในแนวเดียวกันและแผ่นกระจกใสของเรามันไม่เลื่อนออกจากกันเนาะ
ไม่ skip stop ก่อนก็ได้นะ
สำหรับการแทรกสอดเนาะการทดลองการแทรกสอดของคลื่นผิวน้ำเนี่ย concept ของการแทรกสอดครูพูดไปบ้างแล้วว่ามันคือการรวมกันของคลื่น2ลูกที่มีลักษณะเหมือนกันทุกประการดังนั้นในแลบนี้เราจะใช้ปุ่มกำเนิดคลื่น2ลูกแตะผิวน้ำซึ่งเราจะใช้ปุ่มด้านข้าง2ปุ่มก็ได้หรือปุ่มด้านข้างกับปุ่มกลางก็ได้คือสร้างคลื่น2ขบวนเนาะให้มันเคลื่อนที่มาเจอกันและเกิดการรวมกันซึ่งคำว่าคลื่น2คลื่นที่เหมือนกันทำไมเหมือนกันได้ในกรณีนี้คือเราต่อมันเข้ากับแหล่งกำเนิดตัวเดียวกันดังนั้นเราจะถือว่าคลื่น2ลูกเนี่ยมีความถี่เท่ากันความยาวคลื่นเท่ากันเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางเดียวกันมีความยาวเองมีความเร็วของคลื่นเท่ากันนั่นเองเนาะแล้วทีนี้มันแตะผิวน้ำพร้อมกันทั้ง2ปุ่มนั้นบอกได้ว่าปุ่มกำเนิดคลื่น2ปุ่มเนี่ยมันสร้างคลื่นที่มีลักษณะเหมือนกันทุกประการ2ลูกที่มีเฟสตรงกันเนาะนั้นของเราจะเป็นเฟสตรงกันอันนี้เขาให้ทำอะไรนะเขาให้เราสังเกตลวดลายการแทรกสอดที่เกิดจากคลื่น2คลื่นแล้วก็อธิบายลักษณะบับปฏิบัติเส้นบับเส้นปฏิบัติซึ่งตอนนี้ในแลบของเราเนี่ยเนาะเราจะปรับไอตัวอันนี้คืออะไร
คลื่นมันหายไป
อันนี้คือเราปรับดูถ้าสมมติว่าเราปรับความถี่เนาะปรับความถี่ให้มากขึ้นเห็นไหมลักษณะของหน้าคลื่นของเรามันก็จะถี่ขึ้นเราจะสังเกตการทดลองไม่ชัดดังนั้นปรับความถี่ให้เหมาะสมที่เราจะมองเห็นการรวมกันของคลื่น ดังนั้นในแลบนี้ค่อนข้างจะง่าย คือทำไงก็ได้ให้พวกเราถ่ายรูปหน้าคลื่นตรงบริเวณเนี้ย ให้มันเห็นรูปหน้าคลื่นและการรวมกันของคลื่นให้มันชัด เราจะสังเกตนะว่ามันเกิดการรวมกันของคลื่นเห็นไหมเกิดแถบมืดสว่างมืดสว่างสลับกันไปตรงบริเวณนี้นะ และทีนี้บับปฏิบับเส้นบับเส้นปฏิบับมันคืออะไร อันนี้เราก็ต้องกลับย้อนไปดูทฤษฎีนิดนึงนะ เพื่อที่จะอธิบายแนวของการแทรกสอดของคลื่นที่มันเกิดขึ้นจากการทดลอง ดังนั้นเอารูปหน้าคลื่นมาตั้งในรายงานการทดลองของเรา แล้วเอาทฤษฎีมาจับว่าตรงบริเวณไหนที่เขาเรียกว่าบับ ตรงบริเวณไหนที่เขาเรียกว่าปฏิบับ โอเคนะนั้นแลบนี้มีแค่นี้ สำหรับการทดลองเรื่องการเลี้ยวเบนของคลื่นน้ำเนาะ ถ้าพวกเราดูจากวิธีการทดลองและวัตถุประสงค์การทดลองเนี่ย เราจะแบ่งการทดลองของเรื่องนี้ออกเป็น2ตอน 2ตอนนะ ตอนที่1ก็คือเราใช้แผ่นกั้นแผ่นเดียว ในตอนของการใช้แผ่นกั้นแผ่นเดียวเนี่ย เรายังไม่จำเป็นต้องวัดความยาวคลื่นของคลื่นก็ได้ คือเราใช้ความยาวคลื่นเท่าไหร่ก็ได้ ไอตัวให้ภาพการทดลองของเรามันชัดที่สุด ซึ่งตอนนี้เพื่อนกำลังปรับอยู่เนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้คือเราใช้แผ่นกั้นแผ่นเดียวนะ ในวิธีการทดลองที่1ของเราเนี่ย วางแผ่นกั้นหน้าตรงตรงบริเวณถาดเนาะ และให้แนวของมันเนี่ยขนานกับคานกำเนิดคลื่น ให้เราสังเกตการเคลื่อนที่ของคลื่นเมื่อผ่านขอบแผ่นกั้น นั่นแสดงว่าถ้าเราสังเกตตรงบริเวณเนี้ยมันจะเป็นแลบที่1ของเราคือเรื่องการสะท้อน ดังนั้นพวกเรารู้ว่าตรงบริเวณเนี้ยของแผ่นกั้นเนี่ยมันจะเกิดการสะท้อนของคลื่นนะ มันมีการรวมกันของคลื่น2ลูก แต่ในแลบนี้ของเรามันโฟกัสไปที่การเลี้ยวเบน ดังนั้นพอมันเป็นเรื่องการเลี้ยวเบนเขาจะสังเกตการเคลื่อนที่ของคลื่นเมื่อผ่านขอบของแผ่นกั้นเนี่ยผ่านขอบตรงนี้ไป นั่นแสดงว่าสิ่งที่เราต้องสังเกตเนาะ หน้าคลื่นณขณะที่มันเคลื่อนที่ผ่านขอบของแผ่นกั้นเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงไหม มันมีลักษณะของหน้าคลื่นยังไง ทิศมันเปลี่ยนไหม ความยาวคลื่นของมันเปลี่ยนไหม นั่นแสดงว่าในตอนแรกแค่ได้รูปหน้าคลื่นมาแค่นั้นเอง แล้วเอารูปหน้าคลื่นตรงนี้มาอธิบายนะ มาอธิบายว่าคลื่นตรงบริเวณคลื่นตกกระทบกับคลื่นเลี้ยวเบน มันมีลักษณะเป็นยังไงแค่นั้นเอง ส่วนตอนที่สองเนาะ เราจะใช้แผ่นกั้น2แผ่น ซึ่งเราจะเห็นว่าในการใช้แผ่นกั้น2แผ่นเนี่ย มันจะเอาแผ่นกั้น2แผ่นนั้นมาทำเป็นช่องเปิด มาทำเป็นช่องเปิดลักษณะแบบไหน แผ่นกั้นอีกแผ่นหนึ่งครับ เนี่ย มาทำเป็นช่องเปิด คือช่องเปิดในลักษณะแบบนี้เนาะ เนี่ย ในลักษณะแบบนี้นะ เราเรียกว่าเนี่ยคือช่องเปิด ให้คลื่นจากแหล่งกำเนิดเคลื่อนที่ผ่านช่องเปิด แต่ประเด็นคือเราจะปรับความกว้างของช่องเปิด ให้มันมีค่ามากกว่าความยาวคลื่น ใกล้เคียงความยาวคลื่นและน้อยกว่าความยาวคลื่น นั่นแสดงว่าการที่เราจะทำตรงนี้ได้ เราต้องวัดความยาวคลื่นของคลื่นน้ำก่อน เนาะเราต้องวัดความยาวคลื่นของคลื่นน้ำ อ่ะดังนั้นตอนนี้พอเราเช็ดให้หน่อยค่ะ ตอนนี้พอเราเซตไอ้ตัวเนี้ยนะว่าคลื่นของเรามันชัดแล้ว หรือถ้ายังไม่ชัดก็ปรับให้มันชัดว่าเราจะใช้คลื่นที่มีความยาวคลื่นเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยวปรับนิดหน่อย เราจะสังเกตเห็นว่าถ้าเราใช้ความถี่มากๆเนี่ย ความยาวคลื่นของเรามันจะน้อยเนาะ มันก็จะมองเห็นการทดลองไม่ชัด เราต้องปรับให้หน้าคลื่นที่เราได้เนี่ยมันชัด นะ มันชัด แล้วก็ให้ได้ความยาวคลื่นที่เหมาะสมในเวลาที่เราจะวัดความยาวคลื่นวัดยังไง มันก็จะมี2วิธีเนาะ เราเอานี่เลยก็ได้ ไม้บรรทัดวางทาบ สอนไปแล้วในส่วนของถาดคลื่น เรารู้ว่าค่าความยาวคลื่นคือระยะห่างระหว่าง สว่างกับสว่างหรือมืดกับมืด ถูกต้องไหมอันนั้นคือค่าความยาวคลื่นดังนั้นถ้าเราถ่ายรูปมาเนาะ จากไม้บรรทัดนี่แหละ ถ่ายรูปมาจากไม้บรรทัดอะสังเกต ถ้าสมมติว่าเราเห็นว่ามืดกับมืดกับสว่างกับสว่างมันห่างกันกี่เซน ฟิกไว้ สมมุติ5เซน สมมติเราได้ความยาวคลื่นของเรา5เซนติเมตร มืดกับมืดกับสว่างและสว่างที่ติดกันนะ สมมติเราได้มา5เซน5เซนจริงไหมอ่านสิ ได้ไหมคะ ถ้าเราดูจากกล้อง ประมาณกี่เซน
ประมาณ เซนได้ไหม
ลองใช้ความยาวคลื่นเยอะหน่อย มืดกับมืดกับสว่างกับสว่างที่ติดกัน
ไม่มันถี่มาก มันดูยากมากมันถี่มาก
ถ้ามันถี่มากเราลดความถี่
โอเคเนาะ3 เซนนะ
อ่ะสมมุติเราได้ประมาณนี้ เนาะเราได้ความยาวคลื่นของคลื่นผิวน้ำมาแล้วเรียบร้อย ต่อไปทำไงเขาให้เราวางเอาวางลงไปแล้วค่ะ วางแผ่นกั้นที่มีความกว้างมากกว่าความยาวคลื่น แสดงว่าระยะห่างของแผ่นกั้นมันก็ต้องเป็นไงคะ มากกว่า3เซนขึ้นไป สมมุติว่าเมื่อกี้แลมด้าของเรามันได้3เซนติเมตรเนาะแสดงว่าเราก็วางเท่าไหร่4เซนก็ได้5เซนก็ได้อ่ะสมมุติ5เซน5เซนค่ะ5เซน วัดระยะห่างระหว่างแผ่นกั้น เนาะวัดระยะห่างระหว่างแผ่นกั้น เท่าไหร่อ่านค่ะ ประมาณนี้ เราวัดประมาณเท่าไหร่
5 เซน
อ่ะ สมมติประมาณ 5 เซนเนาะ ถ้าเราได้แล้วเรียบร้อย แล้วนี่เขาให้เราทำอะไร ให้เราสังเกตเนาะ สังเกตลักษณะของคลื่นเมื่อผ่านช่องเปิด แสดงว่าให้เราเปรียบเทียบบริเวณเนี้ย ที่คลื่นที่มาจากแหล่งกำเนิด และคลื่นที่มันเคลื่อนที่ผ่านช่องเปิดเนี่ย มันมีลักษณะของหน้าคลื่นเปลี่ยนไปไหม มันเปลี่ยนยังไง เนาะ และทีนี้ปรับความกว้างของช่องเปิดให้มันแคบเข้า ให้มันใกล้เคียงความยาวคลื่น ให้มันน้อยกว่าความยาวคลื่น เนาะ แล้วไงต่อ สังเกตหน้าคลื่นที่มันเคลื่อนที่ผ่านช่องเปิดเหมือนเดิม เนี่ย ตรงบริเวณที่มันเคลื่อนที่ออกไปเนี่ยนะ ดังนั้นเวลาเราถ่ายรูปเนาะ คือห้องเรามันก็ต้องมืดนิดนึงนะ เราถึงจะเห็นรูปหน้าคลื่นชัดเนี่ย เห็นไหม อันนี้คือแนวของหน้าคลื่นที่มันเลี้ยวเบน แล้วเราก็เอาหน้าคลื่นที่เราได้เนี่ยไปสรุปและวิเคราะห์ผลการทดลอง แล็บเลี้ยวเบนมีแค่นี้ เราเอาแผ่นกระจกใสเนาะ วางไว้ตรงกลางกึ่งกลางบริเวณฐานคลื่น ดังนั้นเวลาที่เราทำการทดลองจริงที่จริงเนี่ย เราต้องให้ผิวของแผ่นกระจกใสเนี่ย มันอยู่ใต้ผิวน้ำประมาณ 1-2 มิลใช่ไหม ตาม direction lab ของเราเนาะ แต่ตอนนี้มันอยู่ที่ 1 เซน ดังนั้นทำยังไงเวลาทำการทดลองจริง ตักน้ำออกก็ได้ หรือไม่เราก็เพิ่มจำนวนของแผ่นกระจกใสลงไป นั้นสิ่งที่เขาให้เราสังเกตคือตอนเนี้ยหน้าคลื่นตกกระทบมันขนานรอยต่อเนาะ ขนานรอยต่อของแผ่นกระจก เขาให้เราสังเกตว่าทิศทางของคลื่นตรงบริเวณน้ำลึก กับทิศทางของคลื่นตรงบริเวณน้ำตื้น ตรงบริเวณเนี้ยมันมีการเปลี่ยนไหม หนึ่งดูทิศเนาะ ซึ่งเราจะรู้ทิศได้นั่นแสดงว่ารูปการทดลองของเราที่เราได้มันจะเป็นรูปหน้าคลื่นคืออันนี้แหละ แล้วเราทำไงต่อ ลากเส้นตั้งฉาก คือลากรังสีคลื่นตั้งฉากกับแนวของหน้าคลื่น เพื่อที่จะบอกว่าทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นเนี่ยมันเปลี่ยนไหมเนาะ ตัวที่สองที่เขาให้เราดูคือ ดูว่าความยาวคลื่นของคลื่นตกกระทบกับความยาวคลื่นของคลื่นหักเห มันเป็นยังไงเนาะ ตรงบริเวณเนี้ยคือคลื่นบริเวณน้ำลึก ซึ่งมันเป็นคลื่นจากแหล่งกำเนิด เราเรียกว่าคลื่นตกกระทบ ตรงบริเวณเนี้ยคือคลื่นน้ำตื้นเนาะ เราเรียกว่ามันคือคลื่นหักเห นั้นเปรียบเทียบความยาวคลื่นทั้งสองบริเวณเนี้ยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไหม มันเปลี่ยนยังไง ดังนั้นสิ่งที่เราได้ก็ต้องเป็นรูปหน้าคลื่นที่ชัดหน่อย แล้วก็เปรียบเทียบระยะห่างระหว่างหน้าคลื่น โอเคไหมคะ อันนี้คือกรณีที่หน้าคลื่นขนานรอยต่อ ต่อไปถ้าเป็นกรณีที่หน้าคลื่นไม่ขนานก็แค่นี้ เอียงแผ่นกระจกใส เขาบอกว่าทำมุมใดๆ เขาใช้คำว่าทำมุมใดๆนะ ทำมุมต่างๆ แล้วอันนี้เขาไม่ฟิกมุม แค่ให้รู้ว่าในกรณีนี้คลื่นจากแหล่งกำเนิดก็คือคลื่นตกกระทบ มันไม่ขนานกับรอยต่อของตัวกลาง คือมันทำมุมกันค่าหนึ่ง และสังเกตเหมือนเดิม หน้าคลื่นบริเวณน้ำลึกกับหน้าคลื่นบริเวณน้ำตื้น ทิศทางมันเปลี่ยนไหม แลมด้ามันเปลี่ยนไหม แค่นี้เนาะ สำหรับการหักเหมีแค่นี้ ได้รูปหน้าคลื่น อ่ะ ปิดเลย เสร็จ